เออ ครับ พี่หนานตั้มบอกผู้หลวงทานก็ก้อยได้เนาะ
เล่าความเป็นไปเป็นมาอาจาริยาจากบ้านสะเลง
เจ้า
ผู้ลักผู้แหล่งลักกะทินกำเนิดเกิด มาไม่มีเม จันสูบกันท่าเจ็บน้อนนาแม่เจ้าเป็นพันละยาป้อนานจันยาตึงกู้
ก็อยู่ต้อยกันเปิ้นตึงจ้างแจจ้างอูซ้ำเป็นผัวเมียหนึ่งกู้เปิ้นก็ได้สร้างความดีมุมานะพยายามอุตสาหะตึงบ่นายบ่นี้เปิ้นเป็นผัวดีเมียดีบ่ใจผัวผีเมียเพ
สามีภรรยาจะได้ลูกบ่าววิเศษตอนนั้นยังบ่ฮู้ยังเหตุเป็นกู้หนุ่มสาวสองคนเปิงอกเปิงใจจะได้แต่งงานเป็นกู้สร้างกู้สูบถึงจะตุก จะจูดแต่ป้อนานจันยาป้อนก็เป็นคนมัน
สำหรับแม่จันสมตอนนั้นก็เป็นสาวอันเปิงใจกับพี่นานเจนลำตึงเปิงใจ แต่กา ขอเอามาเป็นคนฮัก เอินตักเอาไว้นักหนา ไม่ตาเอาไว้แล้วกาจะฮือเป็นหัวหน้าผู้นำสะหน่อย
จะได้ละก็อยู่ด้วยการมาลักเปิงใจพ่อนาพ่อน้อย เฮาจะได้เกี่ยวก้อยอยู่ปิดกู้ผัว ตัวเมียตกลงปวงใจ การแล้วพ่อนานตึงบ่ฮือได้เสียตกลงปวงใจเอามาเป็นเมียเขาจะช่วยสร้างช่วยต่อ
บ่ฮือได้เสียใจ บ่ฮือได้เสียยี่ห้อซึ่งเป็นตัวแม่ตัวป้อได้สารได้ก่อนั้นนะช่วยกันหาช่วยกันฮิก็เปิ้นจางอูจางจา เวลาผัวไปหาเมียเจ้านั้นแล้วก็เก็บก็เขีย
เอาเตอะละกะแม่จันสูม ขอฮือนายได้เจื้อตัวละฮือได้ห้างได้เฮือเป็นไม้เป็นห้างอันไหนพ่อนานจันยาได้ปักใจแล้วไอ้นี่ตึงบ่เอาไผ่บ่เดียวสี่ห้องหัวใจจะฮือจันสูมมาอยู่
สำหรับจันสมนั้นกาอูป้ออูแม่อูลุงอูปู่ บาเดียวเฮาจะได้อยู่เป็นกู้ผัวตัวเมียรับรองใจนี้ข้าเจ้า บ่ฮือกับพี่นานได้เสีย ข้าเจ้าเขาจะเป็นเมียจะพยายามช่วยกันบากบั่น
สองคนตกลงปลงใจวันหน้าจะมีจองมีบ้านไอจะหาเงิน หาคำเก็บไว้ฮือยัง ครอบครัว เอาโต๊ะช่วยกันแล้วก็ในฐานะเป็นเมียเป็นผัวอย่าฮือได้ หมองมัวฮือสู่ก้อยเก็บก้อยเขีย
ผัวเป็นคนหาเป็นมูลนิธิเป็นเจือ เมียจะได้เก็บเหี่ยฮือลูกฮือเต้า ต่อไป จะสร้างฐานะครอบครัว ฮือได้ปากันไปก้าวไกล ชีวิตของเขาจะสดใสบ่ฮือได้ตกได้ต่ำ
อยู่กันมาเบิดบ่เดียวดีใจกับตึงตัวพ่อได้มาแล้วยิงพ่อตั้งเมียฮักมาโคตรงามบ่เดียวจักได้อุ้มต้อง เฮาละก็มาห่วมกันนะจะได้สืบลูกสืบหลานเฮาจะได้มีเต่ามีลู
เป็นว่าจันสมนั้นแก
ก
จิตใจละก็ตึงพันผูก บาเดียวจะมีลูกซ้ำมาอยู่ในคันป่าแมนละเปิ้นว่าลูกน้อย เยือกหนาวเยือกฮ้อนเหมือนกัน เออเออแหวแหวเหมกำบืดก็อัวบืดก็ห้า
ผัวหนุ่มเมียสาวอยู่ด้วยกันมาเบิดขนาดบัดเดี๋ยวจักได้ประกาศมีลูกในท้องในคันดีใจกับพ่อ จันยากับแม่จันสูมห่วมกันนะมาพอในท้อง ในคันรอว่าเมื่อใด จะเกิด
สามเดือนเต้ากบพกเอา กำเนิด ลูกเมื่อใดจะเกิดแม่สามหอแต่กาเฝ้าประคองขันเจ้าเมื่อใด นักหนาลูกเต้าก็จะได้ออกมาแม่จะได้อุ้มได้หอ
กองหวานกองคืนยิงโพ ตา หลอดกองว่าลูกเฮาจะออกเมื่อถึงกำหนดถึงวันนะเปิดว่ายามครบเก้าเดือนเกิดตั้งอาสาจานาลูกในตอง ในคันแล้วก็ถึงเวลาจะออก
เก้าเดือนครบแล้วลูกเต้านั้นจะได้คลอด บาเดียวลูกเต้าจะออกแม่เจ้ามารดา ก็ซ้ำมาปวดแต่เล่าอิดใจก็เป็นนักเป็นนาเกิดลูกสมัยก่อนนั้นกามันบาใจ ง่ายง่าย
มาแหมชุดแล้วเนอะเครื่องเสียงนะ
โอ้ ดูตั้ง
อันนี้จะไปหันมาใส่กันเนอะมันจะสูนย่างซอนะ
อันนี้ชุดมินิ อันนี้ชุดมินิ
ถึงเลิกเตืองแยมลูกในตองในไส้ได้เกิดออกน้องไทยซ้ำมาเป็นปอใจ ลูกคนเล็กของแม่จันสูบ ออกมาแล้วใส่ใจ นับว่าปิดปอใจเกิดมาเป็นคนแร
ซ้ำลูกเต้า
ก
ว่าเดียวได้ไม่แควน ซ้ำก็เป็นลูกคนแรกเป็นลูกป้อใจ ออกมา แม่เจ้าแล้วก็อุ้มก่อหอบลูกเต้าก็เอาไว้นักหนา กองวันกองคืนแต่กาเมื่อได้ลูกเต้า ใจใหญ่
ยามเมื่อมันหัวสาวตึงได้กะเก่งไว้ถ้าลูกคนแรกได้เป็นปอดใจมันกะหัง ตึงดี ช่วยการเลี้ยงพอหวังเฮอเจ้าใหญ่เป็นซักเป็นสี บุญของแม่เขามีได้ลูกปอดใจออกมาคนแรก
ลูกเป็นป้อใจ ป้อก็ได้ไม่แขวน ซ้ำละเป็นไอ้คนแรกก็เป็นไอ้เก่า แต่กา จะเอาแตนตีนแตนมือช่วยยุบช่วยถือนักหนาสำรับก็ป้อจันยาอย่างมาเต็มใจขานา
อยู่กันมาถึงบ่เฮอได้วิทย์ ได้ขาดบ่ว่าเงินไทย เงินบาทป่อหิป่อหา ถึงวันพ่อนันจันยาพ่อเป็นคนมันน่าจะสร้างสมบัติหลักฐานนะก็ฮือจันสมคนงามน้องบ่ได้ตุก ได้ยาก
สำหรับจันสมนั้นกาตึงบักกัวเรื่องความลำบากตึงบักกัวตุกตึงบักกัวยากจะขอเป็นกู้เตรียมคิง กับกับพี่นันจันยา บาเดียวด้วยจากใจจริง ลูกบ่ใจแม่ยิง ลูกเฮาก็ซ้ำเป็นลูกบ่าว
ยืมแว่นได้ก่อน ช่วยกันนะพ่อก้อยลูกคนเล็กกับมาเมินเจนเล่าผ่านมาหลายปี แม่เจ้าจันสุมและก็ต้องเหตุคน ดีใจกับพ่อนานจันยาลูกจะเกิดออกมาแหมหุ่นนะเลี้ยงใหญ่แล้วมาแล้วหนึ่งคนแล้วก็คนที่สองกำลังจะเกิด
คนเป็นไอ้เก่า นั้นก็ใหญ่ด้วยเถิด คนที่สองจะเกิดเข้าสู่ต้องอา มารดา บาเดียวอ้วอ้วหักหักลำบากกับแม่เจ้านักหนา ลูกคนแรกนั้นกาก็ซ้ำยังบะตันใหญ่
คนที่สองจะมาแล้วเนาะ
เจ้า ไล่มาด้วยกันนะเนาะไอ้เนาะเลี้ยงลูก
เอาเตอะลูกจ้าลูกจ๋าถ้านายจะเกิดขอให้ออกง่ายง่ายจะเป็นลูกหญิง ลูกชายก็ขอให้เจ้า เกิดมาเลี้ยงคนแรกจุดใหญ่ตึงบ่มี ปัญหา ดีใจพ่อนานจันยาคนทวนสองกำลังจะออก
คนหุ่นสองนั้นกาถึงเวลาก็จะได้คลอดลูกเต้าจะได้ออกจากตองอา มารดา เจ้าอยู่ในคันในไส้แม่ตึงบะตุกนักหนาตึงบะฮ้อนกะทารนนั้นกาสงสัยตนบุญจะมาเกิ
เป็นยามกลางปี
ด
ลมปัดหลังคาปอปืดตูดประเสริฐกำลังจะออกจากคันมันจับเดือนพุธนะสาพาบนฟ้าเปลี่ยนฝนเปลี่ยนลมมาวันละลูกก็จะออกจากคันนะมาถึงเวลาจะคลอด
ลมหลวงมา แม่ก็มาเกิดฮอดลูกเต่าซ้ำจะคลอดฟ้าก็ห้องก็ค้างมันเป็นหน้าฝนแต่เล้าฝนตกฟ้าห้องลมล่องต้อยกัน เดือนพฤษภาแห่มกันก็แม่เจ็บคอนในวันที่แป
เสียงลมหัวปีมาตีฝ่าเฮือนห้องเวทบดเดียวฟ้าเมฆใส่หลังคา
ด
เป็นกังมาคนที่สอง ลูกป้อจันยาจะได้มาหันนักออกจากต้องจากขั้นกลางพฤษภาจับวันที่แปด
ซ้ำเป็นวันเสาร์วันนี้ก็ได้ไม่แขวด ตรงกับวันที่แปดเดือนพฤษภาแต่กาพศสองพันห้าร้อยศูนย์แปดละเป็นนักเป็นนาขึ้นแปดคำวันศีลแต่กาวันนั้นแล้วนาลูกคอ
ตกกะเดือนห้าเหนือลูกคนที่สองจะออกถึงกำเนิดแม่คลอดวันที่แปดพฤษภาสองพันห้าร้อยศูนย์แปดตามที่หมายแขวด นั่นนา ตกตามในตามดาลูกกะคนนี้จะมีบุญวิเศษ
ซ้ำปีงูน้อยหรือมะเสงสังกาสังเกต จะได้มีบุญพิเศษสำหรับพ่อเจ้าว่าจันยา กับแม่จันสมนั้นละเวลาแม่คลอดกับบาเจ็บนักหนาตึงบะตุกบะทารนแต่กาแต่ว่าฟ้าห้องฟ้าคางต้อนรับเนื้อ
เป็ดพุทธภาถึงบ่ได้ตึกได้เตอลูกออกมา แล้วโนสัมมาปิดปอใจ เป็ดคำเดือนห้าป่อจันยาดีอกดีใจ ตั้งชื่อฮือลูกป่อใจใส่ชื่อว่าทรงเดช
พอเกิดวันนั้นฟ้าห้องก็มาเป็นเหตุเลยใส่ชื่อว่าคงเดชหมดอาเพศแต่กา ภัยมารตั้งหลาย จะได้ชนะนักหนา ปันว่าแม่เจ้ มารดาก็ตึงเจ็มใจ ขนา
คนเก้าได้เป็นพ่อใจคนที่สองก็เต็มใจขนาดตึงบ่าวีด บ่ขาดได้ลูกพ่อใจ สองคนดีใจกับพ่อจันนายาดีใจตึงแม่ จันสมได้ก็ลูกบ่าวออกมาตึงสองคนละจะมาช่วยกันนายอีป่อ
มีลูกสองคนผัวเมียตึงบะยอดท้อได้ลูกปอใจช่วยป่อแม่เฝ้าเลี้ยง เฝ้าดู สำหรับข้านั้นเล่าจิตใจตึงบ่อดสู้ฮือตัวไอ้ก้อยดูไปไปหาเจ้าคำ
ตึงบ่กลัวตุกกลัวโจรบ่ฮือสู่เขาได้ตกได้ตำไอจะหาเงิน หาคำมาก็เลี้ยงลูกเฮา สองคนอยู่มาเหมบ่เมินบ่เดียวออกดอกออกผลสดออกจากต้องมากะเหมคนเป็นคนที่สามแล้วหนอ
ก็ซ้ำมาเป็นป้อใจ สามหนุ่มก็บาเสียยี่ห้อ ลูกเต้าจะได้ช่วยป้อกำแผ่วแม่ มารดา สามคนก็ตึงปีน้องสามหนุ่มสามมุมละเป็นนักเป็นนา ลูกคลอดออกจากต้องมารดาช่วยกันเลี้ยงดูเฝ้าพอ
ลูกของละพ่อนั้นจันยาเกิดมาสามจีสามนอสามใจ รูปโลช่วยกันทำจอจอกันไป กับเม จันสูบถึงจะตุกแค่ ไหน ลำบากจนขาดใจแม่ก็จะสู้เพื่อลูก
เพราะ ลูกเจ้า อยู่ในต้องมีความผูกความพันของลูกแม่บละงาหิงไป สองคนตึงป้อตึงแม่ลูกสามคนเหมือนดวงใจ ก้อยหิไปหาไปจะได้ส่งเต้าส่งลูก
อดเอาเตอจันสูบกว่าตุกกว่าโจทย์มันมีเอ็นมีดูเขาจะได้สืบเต้า สืบลูกก็ฮือไว้ใจพ่อนานจันยา ไอ้นี่เลี้ยงได้ลูกสามคนถึงบ่มีปัญหาเขาช่วยก่อนฮี การหาวันน่าจะเจริญเหลือเก่า
ตึงบกลัวเตนะตกลมตกจมนะตัวกู้เฝ้าสำหรับจันสมนั้นเล่าบกลัวสัง อันใด เลี้ยงลูกอยู่กับปีนั้นบกลัวตุกผานในใจ เพราะว่าก็ตัวป้อใจจ้างฮิจ้างหาจ้างแต่ง
มีคนเก้าคนไป อยู่ที่บ้านสะแลง อู้กันเน้นเน้นแล้วก็ลูกมีกันสามคนละมาถามตั้งคนที่สองคนนี้จะปู้ออกดอกออกพูนเป็นตูด มงคลเป็นคนที่สองของแม่แลป้อ
ลูกสามคนนั้นนะซ้ำเป็นเนื้อเป็นหนอคนที่สองนี่นอหุ่มไปวัดนาไปว่า ตัวลูกเต้าก็ซ้ำจ้างอูจ้างจา หุ่มไปวัดไปว่าตั้งแต่ตัวยัง ละอ่อน
สมัยก่อนนี่ละอ่อนนี่เปิ้นจะไปวัดไปวานี่นะ
เจ้า
เปิ้นจะไป
มันอยู่โรงเรียนวัดหรอตะก่อน
เปิ้นจะไปตัวอุ้ย
เจ้า
อ่าแม่ใหญ่มาไหนแม่ใหญ่พ่อใหญ่
ตัวอุ้ย เจ้า
แม่มอนพ่อมอน
แม่นละเจ้า
อ่าอันเนี้ยเปิ้นจะฮักหลาน
เนาะ
อ่ามีหลานก็ฮักแล้วลูก เนี่ยไปวัดไปวาก็ไป นะเอาหลานน้อยเข้าวัดไป
แม่นละเจ้า
เอาหลานน้อยไปวันศีล
โอ้คนตะก่อนนี่เปิ้นอยู่กับป้ออุ้ยแม่อุ้ยนี่เหรอออนนี่หุ่มไปวัดตัวหรอ
เนี่ย อ่าละอ่อนก็จะซึมซับไปกับน้อยกับน้อยกับน้อยอ่า
เจ้า
สมัยแต่ก่อนมันเป็นอย่างอันเนาะ
วันศีลวันธรรมเนาะเข้าภาษาออกภาษานะเจ้า
แม่น อ่าอย่างลูกพ่อนานจันยากับแม่จันสมก็เหมือนกัน
เจ้า
เกิดมาสามนออ่า เป็นพ่อใจตึงมดตึงมวล
แม่นละ
อ่าสืบตระกูลกันทาเจมนะครับณดินแดนบ้านสะเล่ง
บ้านสะเล่ง
ครับ สามหนุ่มสามมุมลูกพ่อนานจันยา เสียดายบ่มีรายนามชื่อไอ้บ่าวคนเก้า กับน้องบ่าวคนสุดท้อง
บ่ได้บอกชื่อไว้นะเจ้าเนาะ
ครับบอกฮู้ว่ายังมีชีวิตอยู่ก่อ ครับตึง ไอ้คนเก้าตึงน้องล่านะครับ อ่าหรือว่าเปิ้นมีอยู่เปิ้นมาในงานนี้ก่อเอียบอ่ะฮะ ไอ้กับน้อง อ่า นั่น
อ๋อป้อหลวงประกิต
เขียนเขียนเขียน อันนี้ชื่อสำคัญ จะเอาไว้ซอขอสตังค์บนหนึ่ง
ไว้เออไว้วะ
<laughs> นี่อ่าโอ้คนที่หนึ่งนี่เป็นอดีตพ่อหลวงอดีตผู้นำเลยกะพ่อหลวงปกิจกันทาแจมพ่อหลวงที่ไหนที่นี่ว่าที่ปุ้นสะแลงบนเนาะอันอันนี้สองนี่ท่านพระครูคนที่สามใครก็คนอันนี้เป็นพ่อหลวงเหมือนกันครับโอ้ดูโอ้ตระกูลกันทาแจมที่สืบมาจากพ่อนานจันยานี่มันเป็นตระกูลของผู้นำทั้งนั้นนะเนาะแสดงว่าพ่อนานจันยาเมื่อแต่ก่อนนี่โอ้เป็นเป็นคนกินคนตาลคนศีลคนธรรมเนาะ
แม่นละเจ้า
คุณงามความดีและบารมีที่เพิ่นสร้างนี่ตกมาถึงลูกกู้คนเนาะ
แม่นละเนาะ
อ่ามาพอลูกของพ่อนานแต่ละคนแต่ละท่านนะครับ
ได้ดีมีจื้อเหมือนกันนะเจ้า
แม่นอ่า
เป็น
มากด้วยบารมีนั้นก็คือคุณงามความดีที่เจ้าบ้านเปิ้นหานเปิ้นหู
แม่นละเจ้า
นะครับเปิ้นถึงพ้องอกพร้อมใจเลือกเอามาเป็นผู้นำหมู่บ้านโดยเฉพาะอดีตพ่อหลวงประกิตกันทาแจมก็เป็นผู้นำของสะแลง
เจ้า
อ่าแม้แต่น้องคนสุดท้ายพ่อหลวงสมพงษ์กันทาแจม
ก็ ก็ยังได้เป็นผู้นำหมู่บ้านนะเจ้าเนาะ
ปัจจุบันนี่เลย
เจ้า
อ่าปัจจุบันนี้ก็ได้รับความไว้วางใจนะครับเป็นพ่อหลวงบ้านสะแลง
ด้วยคุณงามความดีที่ได้สร้างไว้นะเจ้าเนาะ
ครับ สืบมาจากพ่อหนานจันยา
เจ้า
เพราะฉะนั้นตระกูลกันทาเจมนี่คือตระกูลของผู้นำและผู้เสียสละ
เจ้า
ครับแม้แต่ท่านพระครูท่านเจ้าบ่ได้นำตังนอกก็มานำตังใน
ก็ยัง เจ้า
นำคณะศรัทธาหาศีลหาธรรมสร้างคุณงามความดีไว้กับวัดกับวานี่ประวัติได้มาหมดนะครับขอบคุณพ่อหลวง
ลูกของป้อหนานจันยากับแม่จันสมนะเจ้าสามหนุ่มสามคน
ครับเอาจะห้ามกันต่อนะอายะเนาะอายะมาเปิดแล้วปิดใหม่ปิดแล้วเปิดใหม่ <laughs> มันก็จะมีเป็นท่อนเป็นท่อนไหมก็อย่างทีวีเปิดฉายละครน่ะอ่า